สวัสดีผมอยู่หัวเรานะครับนะอยู่ในเกมครับที่ของหลานลุงนะอันนี้
obsidian ต้นมา เอาบ้านไปก่อน
หายไปนานนะซีไอ้พ่อหนุ่มคนนี้
บ้านยังไม่ได้
ก็
แต่ช่างหัวมัน
ครับไม่ไม่ไม่ปฏิเสธ ไปดูคลิปกันคลิปนี้จะเป็นแนว ไม่รู้อะดูเอาเองแล้วกัน
หาของก่อน
ไอชาติประเด็นนี่น่าโดนต่อยนะครับ ไป
ฟาร์มจะไปเรียนดู
เจน
โอ้จะตีหนึ่งชิบหายแล้ว
dispenser dispenser มันครับยัง dispenser เออไม่ใช่ observer glowstone select nether quartz
อันนี้อันนี้
stone
อันนี้อันนี้ ฐานปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
nether quartz
ปึ๊บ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 โอเค แล้วก็ เก็บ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 
oh my god nether quartz เรามีแค่หกสิบสี่เองเลย
หรือว่าเมาส์วะ ไม่ใช่นะมันคืออะไรวะ
เท่ๆหนักกว่าคือไม่มี redstone เลย อายุซีเรียส ไม่มี แบบ
รอเมาส์
ไม่มีเลย ไข่มันจับลามะเข้ามาในบ้าน
เมาส์
วันดู ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวเราเซตเตียงก่อนนะ
คืออะไร
ถึงแม้ว่าตายไปก็ ก็ซีรีส์จบอยู่ดี
อ่ะ เดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่า
นอนก่อนดีกว่าจะไม่นอน
เออไปนอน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 ดีกว่า
ผมจะลงถ้ำ ขอร้องล่ะ
เอ้ยจะลงถ้ำเหรอ
เตียงไหนที่มันเคยวางไว้แล้วจำด้วยว่าเตียงไหนของตัวเองแม่งนอนมั่วหมดเลยเนี่ย
ถ้าดูดีสีอ่ะ
เนี่ยผมไม่เข้าใจลุงวางสีเหลืองแล้วลุงก็ไม่เคยนอนสีเหลืองเลย แม่งสีเหลืองไม่อยู่เดียน ลุงกับคุณเบสนี่พอกันเลยนะคุณเบสแม่งวางข้างผม แม่งนอนเตียงผม ผมเอาสีดำมาวางอีกทีนึงก็มานอนสีดำอีกอันหนึ่ง
ก็ไม่รู้ว่าคือแบบนอนหมดเลยไง
เอ้าแล้วจะวางเตียงตัวเองเพื่ออะไรแต่แรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกปลา
ออโต้ไง
ตกปลาเอกจะได้ทั้งคืนเลยเหรอเนี่ย
ผมก็ผมจะตกทำไมล่ะก็ปล่อยมัน auto เขาบอกอยู่ว่าฟาร์ม auto ฟาร์ม auto
ยอด name tag ครับได้ปะวะ
ตอนแรก ตอนแรกก็ว่าจะไป ดี เอ็น แต่ผมมาดูแล้วโคเราไม่มีเลย
โอ้โหนี่เอ็นเลยนะ
ผมอยากได้ปีกแล้ว
name tag ไม่มีด้วยไหม
แต่พอเห็นว่ามัน มันไม่มีโคเลย ผมก็แบบโอเค เดี๋ยวทำฟาร์ม sugar cane ก่อน แล้วก็ทำฟาร์ม
อ่ะขอเอา name tag ไปอันนึงนะ
มันมีอันเดียว
ของใครไม่รู้ อืมนั่นแหละของใครไม่รู้ เฮ้ยมีสองอันดิมีสองอัน
เอาอีกอันหนึ่งน่าจะของแฟนผม จะไปใส่สักอย่าง
เออโอเคเอาไปได้เออ โอ้เดี๋ยวนะถ้ามี name tag โอ้โหเหล็กโอ้ยเอ้ยมีอยู่มีอยู่เอ้ยได้ได้ได้แต่ แต่ ตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ ซีอุย
What the fuck
ชื่อโอเควะ
ชื่อโคตรไม่มงคล นี่ผมลงมาขุดเหล็กเองผมได้สามสแต็ก
ปีโป้เออปีโป้
ก็แค่เขียนศูนย์หนึ่งศูนย์สองไปก็จบแล้ว มันจะคิดยากทำไมวะ
ชื่อมันต้องแบบ แบบ อลังการหน่อย
สี่โป้
เอ๊ะทำยังไงนะ
โอ้ what the fuck
จะให้มันแบบ
เจอเพชร
what the จะเพชรอ่ะ โอ้หนูต้องมาสร้างอันนี้คือโดนอันนี้คือเหมือนเหมือนคนโดนประท้วงอะแบบให้รีบสร้างฟาร์มเหล็กอะ
ลุงมันตั้งแต่ค้างมาตั้งแต่ อี พี สาม
<laughs> แบบ
นี่ อี พี ที่สิบ
เมื่อไหร่จะสร้างอะ
นี่อี พี ที่สิบเข้าไปแล้วอะมันยังไม่เสร็จอะ คือสิบเข้าไปแล้วอะ
<laughs> คืองงเลยว่า คืองงเลยว่าเมื่อไหร่จะสร้างวะ
คือปัญหาคือมัน อี พี ที่สิบเข้าไปแล้วลุง มันยังไม่เสร็จอะ
<laughs>
A few minutes later.
เอ้ย เอ้ย
อ่า
เอ้ย เพชรเพชรเพชรใจเย็นเพชร
ให้คนปัจจุบันเป็นคนอธิบายแล้วกันนะตอนนี้
โอเคเก็บแบบนี้แล้วกัน
คุณอาจจะเห็นว่าตอนนี้ผมกำลังนั่งขุดห้อง
ในของที่ต้องการแล้วก็กลับ
แล้วก็
งำงำงำ
นั่งนับนั่งคำนวณอะไรหลายๆอย่าง <coughs> ก็ผมกำลังทำฟาร์ม sugar cane อ่ะ
แล้วก็ต้องการแล้วก็กลับ
ก็คือ นั่งเตรียมห้องอยู่ ไม่ใช่เลยเลย
เป็น
ขุดเตรียมห้อง
คลิปที่โคตรแหลกเลย
ดูว่าควรจะทำเท่าไหร่ดี นั่นแหละ นี่คือสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ คนอาจจะแบบ
กลัวจะไม่ได้
ทำไมไม่ไปทำข้างบนล่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยศูนย์ศูนย์กี่ตัววะเนี่ย
ก็ คือผมอยากให้โซนข้างบนอ่ะ เป็นเหมือนหมู่บ้าน
อืมนี่
เลยขุดลงมาทำข้างล่างแทน
ก็อันนี้
แค่เลย แบบถ้าเกิดเป็นอยู่ข้างบนเนี่ย มันจะไม่ได้สวยไง
อันนี้นี่ใครจะทุบอะไรเนี่ยไอ้ตรง
เก็ตปะ ก็เลยเอาแม่งเอามาไว้ข้างล่าง แล้วก็จะทำแบบ
หินตรงเนี้ย
ข้างบนเป็นบ้านของ
หินอยู่ตรงหน้าบ้านเราเนี่ยข้างบ้านเราเนี่ย
อาชีพ พวก
เสียอะไร
อะไรแทนอะไรอย่างนี้เออ
หินที่มีคนมาทุบมามา
มันจะเป็นแบบ บ้านแต่ละอาชีพอะไรเงี้ย
เหมือนจะเคลียร์หินไม่รู้อะ
ประมาณนั้นเลย
แต่
ผมก็เลยเอามาลงมาไว้ข้างล่าง
นี่ทีหลัง เคลียร์เต็นท์ไปก่อนเพราะว่า
เท่าที่ผมคิดไว้นะ คือไอ้ฟาร์ม sugar cane เนี่ยผมยังทำไม่เสร็จ ณ ปัจจุบันก็ยังทำไม่เสร็จ
กระจกกระจกกระจก
คือเหมือนผม อยากทำสัก เจ็ดแปดชั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำไหวไหม ไม่ใช่ไม่ไม่เชิงว่าไหวไหม อยากทำ แบบที่มันพอใช้ เพราะว่า เผื่อในอนาคตอันใกล้จะไป
อืมกระจกพออยู่
ดี เอ็น
อ่ะโอเค
ก็จะได้มี ผุไว้ใช้กัน
เรียบร้อย
อันนี้คือผมแยกสัดส่วนกับลุงไว้ได้ไง ผมจะเป็นคนทำฟาร์ม
เฮ้ย
sugar cane
เฮ้ย
และลุงเป็นคน
ไอ้เชี่ย
ทำฟาร์ม creeper ก็คือ gunpowder แต่
เวรเอ้ย
ปัจจุบันนี้ก็ ถ้าคุณได้เห็นต้นคลิป
อ่า
ฟาร์ม iron golem ณปัจจุบันก็ยังไม่เสร็จนะ
อันนี้เอาออก
เหมือนจะไม่ไม่เสร็จไปอีกสักพักเลยนะใน
อ่ะฮะ
spoil ก่อนเลย
แล้วก็
โอเค ชมคลิปต่อได้
โอ้ยไม่ได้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 
เพราะน่าจะเป็น ผม กับลุงนั่งบน ไม่มีอะไรแหละ คลิปนี้ จะนั่งบนกัน
โอเค
แล้วก็นั่งขุด
อ่า อันนี้อ่ะฮะ
จะเตรียมของจนเสร็จ น่าจะเสร็จชั้นแรก ผมคิดว่านะ เพราะตัวผมเองก็ลืมแหละ
โอเคต่อไปก็คือ
เอา เป็นเรื่องเลยทีนี้
ปิดตัวนี้โอเค โอ้ยเกือบตาย ซอมบี้กูเกือบตาย เออ เอ๊ะ กู อ๋อปิดกระจกกั้นกูปิดกระจกกั้นเนี่ยว่า ถึงว่าแหละทำไมกูถึงไม่ได้ทีกูปิดกระจกกั้น กู กูเลย มึงความเสียแผน ไอ้เวรเอ้ย โอ้โห โอ้โห
เรื่องปัดก็ยังไงให้มันไม่โดน
โอ้โหค่ะออกจากเกมยังค้างโกเลมแม่ง
โดนก็อยู่ใช่ไหม ค้าง
แม่งฆ่า
เป็นไม่เพื่อ
อ้าวเดี๋ยวนะทำไมกูออกแล้วกูเข้า เดี๋ยวแป๊บนึง กูออกแล้วกูดันเข้า
โอเคมา
ออกปุ๊บแล้วมันเด้งเข้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออโอเค